โอ้ ฮาว่าฮาถ้าจะบันได้เนี่ยสตรีมมิ่งศูนย์เนี่ยฮาว่า
บ่ได้ยาก
ว่าฮาจะบัดได้ยากมันจะเป็นศูนย์นะ
ยากก็ยากอะเนอะ
พี่พี่เริ่มมัวละพี่เริ่มมัวละ
ไม่หนูพูดตามทุกคำถูกทุกค
พูดภาษาอะไรวะ
คือก็เป็นครีเอเตอร์
เอ้ยลองลองลองภาษาอีสานดิ
ำภาษา
เมื่อกับภูเขาอุ้มยำอาวุธช็อปเปอร์กับสายฟ้าเอ็มดี
พูดว่าอะไรอ่ะ
ก็พูดมาให้กูโดนลำอ่ะ
บักคำแหล่
ไอ้นี่ผมเหมือนแค่แดงเลยใครวะ
บักคำหน่อย บักคำหน่อย อีนางหน่อย บักคำหน่อย
บักคำแหล่
ภาษาเหนือ
กูบักคำแหล่คนบ้านหนองประดู
ฮัลโหลไอ้หนุ่มเมืองไทยหน้าเหมือนแดงเลย
ข่อยเป็นคนบักคำแลบ้านน้องอีจอก
ฟาร์มไวเดแข่งไวเดแดงหาย
ข่อยเป็นคนบักคำหน่อยบ้านน้องอีแจก
ฟาว
ไม่มีไม่มี
ตีไม้แดงอ่ะแบบมีไฟจัดเลยตอนนั้น
ผมมีแต่ไม้เหลือง
ผมผมชื่อพี่
ไม่ต้องไปตีมันล็อก ไอไอโฟนมันมันแท็บไม่ได้นะ
เออ
สกายต่อยที่ไหนทีนึง
โอ้คนเยอะจังเพิ่งเห็น
ตัวพี่อยากเล่นอ่ะ
โอเคไม่บัก
พี่บ่าวคนเยอะ
แต่มันแท็บไม่ได้นะมึงรู้ใช่ไหมว่ามันหนืดยังไงอ่ะมันแท็บแบบหนืดๆอ่ะ
อะไรนะคนนักอะไร
เสีย movement นะกูยังไม่ตีเลย
คนนักใบนักเหงาเนี่ย
คนนักเว้ยนักเหงาอ่ะ แม่น
เอาทุกคำอ่ะ
นี่นี่เอาเอาคำว่า วันนี้กากีนังจะมาเล่น airdrop วันนี้กากีนังจะมาเล่น airdrop ที่แซลมอน
ตอนนี้กากีนางจะมาเล่น airdrop นะ
วันนี้กากีนังจะมาเล่น airdrop นะ
ไอ้เสียแซลมอนแล้วไอ้ template เดิมมันมีกะ
template เดิมมัน มันหายไปหมดแล้วอ่ะ
แล้วมันหายไปหมดแล้วต้องพูดว่าอะไร
อันนี้คือผมผม
หายไปหมดแล้วมัน
คลิปให้ดูได้ไหม
ยากไหมคำเดียวครับบะเมินนะ
ย่าย่าไม่คำเดียวครับมัน
แต่ว่าถ้าถ่ายรูปอาจจะเมินหน่อย
แต่ว่าถ้าถ่ายรูปมันจะเมินหน่อย
อันนี้เป็นอะไรกันเนี่ย
มันต้องฟิกชาฟิกอย่าง
ใครได้หูบแบบว่าเอ้ยเอ้ยผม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 ใครได้หูบตีมันแบบเนี่ยไอ้สมมุตินะเนี่ยเล็งไกลๆเนี่ย
อ่าได้ได้ได้
ไซมอนไซมอนเป็นคนทำใช่ป่ะไอไอ intro กากินังที่เป็นเสียงไอแดงอ่ะ ไซมอนเป็นคนทำใช่ป่ะ
ผมว่าจะให้ว่าวตะโกนสักทีนึงว่าจะเอาเสียงว่าวไปใส่
อย่าเลยเดี๋ยวคนหูแตก
พี่หว่าว
หูแตก
มีมี่บางเงา มีมี่บางเงา
เอาละเอาละเอาละ
อันนี้มีมี่บักเง่า
มีบางเงา
เอาเอาไปคำว่าเอาละนี่ให้เฟิง
เออเอาเอาละเอาละแปดวิเอาเอา
เอาละ เอาเอาละเอาละ เอาละเอาละ
เอาละเอาละสักหนึ่งวินะ
เอาเร็ว
ทำไมหนูขึ้นคลิกซ้ายค้างอะมันเป็นไรอะ
ขอบคุณครับคุณ พีเอ็น
ทำไมหนูขึ้นคลิกซ้ายค้าง
มอสขอบคุณมากครับผมสิบเดือนขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเจ็ดเดือนติดต่อกันขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ลงมาอย่าเมอเลยเมอ
เตะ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 หน่อยดิเตะหน่อย
เอาไปถ่ายรูปมา
ให้แม่งเหม่อไปในข้างบนนี้
เตะเตะเตะหน่อยเจ๊
ใกล้ตัวเราอะ
ย่อนก่อนอ่ะตัวบ้ากอ่ะ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนมึงฟังกูนะไปไปเล่นแล้วก็แล้วก็เล่นตรงเขาเลยนะไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเอามาชุบที่นี่เด้อ
พี่ได้รับรับทราบรับทราบรับทราบ
ครับ
ครับบอส
ฮัลโหลข้างบนเมอร์ป่ะนี่พี่กาย
ไม่ได้มืออ่ะแค่
ใครนี่ที่คนนี้ใครนี่
เดี๋ยวเราอุ้มชุบให้
ถ้าผมตายชุบผมได้นะพี่
ฉลามพี่
โอเค
ผมจะเป็น
บวกไปเลยเราชุบอยู่บวกไปเลย
เออวันนั้นวันนั้นกูอยู่กรุงเทพเว้ยแต่กูไม่ได้มาจากบุกลินนะกูไม่รู้ว่าใครมันบอก
ขอเปิดนะขอเปิดนะ
เอาละเอาละเอาละ
เอาละเอาละ
แป๊บนึงไปหนึ่งเอาละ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 คนแทงก่อนไปนะ
โอเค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 
เปียชุบบ้าเฮ้ยเปียกกลับมามาเฮ้ยมึงกลับมาดิเดี๋ยวมึงกลับมาเฮ้ยมึงมึงเรียกกลับมาดิมึงเรียกมันกลับมา
อ่ารอรอรอ
อะไรวะ
ใจเย็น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 
ก่อนเวลามันฆ่าก่อนเวลามึงก็เรียกกลับมา
มือนะยังมือนะ
มาน้องมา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 
แก๊งเราอะกลับมา
นะตอนนี้พวกเราอยู่กรุงเทพนะเราไม่ได้อยู่บรุกลินนะโอเคไหมเต็มที่นะ
โอเคโอเคโอเค
หวานบอกเขาเลยป่ะพี่ตั้มพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วเอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่
โอ โอเค
ตาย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 
ไปไปยัดไปยัดไปยัดไปเลยยัดเลยยัดเลย
ตายเยอะตายเยอะตายอีกอุ้ยตายอีกตายอีกตายเยอะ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 ชุบเพื่อนชุบเพื่อนดิเบชุบเพื่อนดิเบชุบเพื่อนชุบเพื่อนดิเบชุบเพื่อนดิเบชุบเพื่อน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 ดิเบชุบเพื่อนดิเบชุบเพื่อน
ไปยังช่วยบ้านกันยัง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมีจะได้มีจะได้ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ตายแล้วได้
จะได้หมดเลยมันเฮ้ยชุบเพื่อนก่อนมึงไหมมึงเห็นเพื่อนนอนเปล่ามึงเห็นเพื่อนนอนเปล่า
เฮ้ยไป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 เล่นไปเล่นตรงบ้านเราเล่นอยู่บ้านเราไปบ้านเราเพื่อนเพื่อนเล่นอยู่บ้านเรา
ชุบแล้วชุบแล้ว
เปิดก่อนนอนนานเด้อ
มึงเป็นตัวชุบเสาเลยตำรวจมึงเป็นตัวชุบเสาเลย
กากินังเงียบกากินัง
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นบ้านเรากากินังกากินังไปเล่นบ้านเรากากินังไปเล่นบ้านเรากากินังไปเล่นบ้านเรา
กลับไปเล่นบ้านเรา กลับไปเล่นบ้านเรากลับไปเล่นบ้านเรา
ชุบเพื่อนดิแม่ชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วยดิแม่เอาเพื่อนขึ้นไปเอาเพื่อนขึ้นไป
กูจะตาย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 กูหมดหลอดละกูหมดหลอดละ
เอาเพื่อนขึ้นไปเยอะๆเอาเพื่อนขึ้นไปเยอะๆเดี๋ยว
ไปยังช่วยหน่อยกันนะ
เอาเพื่อนขึ้นไปเยอะ
กากินังกากินังเล่นตรงบ้านเราเลยมาเล่นตรงบ้านเราเลยมาเล่นตรงบ้านเราเลยไม่อย่างเงียบดิกากินังไม่อย่าเล่นอย่าเล่นเงียบดิขยับมาเล่นตรงบ้านเราเลย
เหวมังกะซอ
กูตายไอ้เหี้ยแม่งตีกูออกวงไอ้ควยโอ้ตัวกูกระเด็นพ่อมึงไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นกูหน่อยขอร้องเห็นกูหน่อยโอ้โหตบกูกันไม่ไกล
ฟิกบ้านไหมฟิกบ้านไหมกากินังกลับบ้านกากินังกากินังกลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมา
บ้านเรา
กลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมา
เฮ้ยเอาดี กากีนางมึงฟังกูมาเล่นบ้านเรามาเล่นบ้านเรากากีนาง กากีนางไปเล่นบ้านเราไปเล่นที่บ้านเรา
รีเซ็ตเพื่อนเรื่อย
เจ็ดเล่
เอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมา
เอาละเอาละเอาละเล่นบ้านเรานะเล่นบ้านเราเหมือนเดิม
ๆเซตเซตเซต
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบกากีนางเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบกากีนางเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบ เปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบให้หมดกากีนางเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบ ตาย
ไปเลยไปเรือแต่เราแล้ว
สวยสวยสวย กรรมการมาดู
สวยสวย
เฮ้ยฟันตรงเอนะ
ดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมา
อย่าฟันตรงเออย่าฟันตรงเอ
เฮ้ยเพื่อนตายอยู่เพื่อนตายนอนอยู่ใครช่วย
ปิดเดี๋ยวมันเฮปิดเดี๋ยวมันเฮก่อนปิดเดี๋ยวมันเฮก่อนเขาชุบอยู่เห็นไหมเขาชุบอยู่เขาชุบอยู่
เฮ้ยขอบูทขอบูท
ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยอย่านะ
ตายแล้วจะชุบตาย
เขาไอ้แต่ไม่ได้เขาชุบอยู่นะปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
ไอพี่หยินตายอ่ะพี่หยินตายอ่ะพี่หยินตายชูพี่หยินหน่อยชูพี่หยินหน่อย กินนังชูเพื่อนหน่อย
สวย
กินนังชูเพื่อนหน่อยกันกินนัง
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยพี่
เหี้ยเฮ้ยปิดตัวชุบหน่อยเฮ้ยไม่ต้องแยก
มึงมึงมึงฆ่ามึงฆ่าเพื่อนมึงฆ่าเพื่อนตัวเองกันยังเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ใครปาเป้าหาตลกหาเมื่อกี้นะใครปาเป้า ใครปาเป้าเมื่อกี้เนี้ยใครปาเป้าใครปาเป้า
เป๊กไปหยิบหยิบศพเล่นไปเล่นไปยัดยัดยัดเข้าให้
เฮ้ยกูหมดแล้วก่อเพนกูเกลี้ยงละ
เพื่อนรีเพื่อน
เฮ้ยไอ้นางปิดตัวชุบเขาหน่อยปิดตัวชุบเขาหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเขารีฟรีน่ะหลังบ้านเราเนี่ยมาปิดตัวชุบหน่อยเพื่อน
เอดีหมดว่ะ
เพื่อนเพื่อนตายอยู่
คนถือไม้อะเปลี่ยนมีดเลยนะ
เออคนถือไม้เปลี่ยนมีดได้แล้วเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนตัวชุบเลย
แกนั่งเล่นดีแกนั่งเล่นดีเล่นดียังหมดแกนั่งเล่นดี
โอ้โหโทษทีไอ้คน
โป้ขึ้นมาโป้โป้ขึ้นมาโป้
รีเพื่อนรีเพื่อนแกนั่งรีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยแกนั่งรีเพื่อนหน่อยแกนั่งรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อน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 
แกนะมึงไหวแกนะมึงไหว
แกนั่งแกนั่งรีเพื่อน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 
ไอ้กูหากูหาศพไอ้โฟนไม่เจอ
ปิดตัวชุบตาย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 ปิดตัวชุบกันหน่อยปิดตัวชุบกันหน่อยเพื่อน
มึงมึงเด้งเด้งศพกันหน่อยมึงเด้งศพกันหน่อยมึงเด้งศพกันหน่อยกับอีนางกูหยิบโดนแต่เขาเนี่ย
เขาเกิด
เขาเกิดเขาเกิด
เขาเกิดเขาเกิด
เด้งศพหน่อย
ไม่ไม่ถูกแล้วพี่
ความรักก็เหมือนความรู้รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่รักก็ยังรักเขาทั้งทั้งที่รู้หวานเจี๊ยบ
ตอนมึงเล่นอาวุธกับมันเพนสิบมันพอเหรอวะกูกูเล่นปืนยังไม่พอเลยเนี่ยไอ้เหี้ยหรือว่ากูปั๊มปั๊มแบบไม่คิดเยอะไปวะ
ผมใช้ประมาณสิบห้า
เมื่อกี้ เมื่อกี้ ไอ้เปียกมันเข้าใจผิดนั่นน่ะที่มึงที่มึงฆ่าเองแล้วมึงไปบัฟเขาอะ แล้วรอมันตื่นมาใครว่าน
ต้องบอกเปียกด้วย
เหี้ยคนรั่วไอ้สัตว์ฆ่าเองอย่างเหี้ยเลย ก็บอกแล้วก็บอกแล้วไซมอนมันเพชรผมพูดไปแล้วผมพูดไปแล้วผมบอกไปแล้ว พูดไปแล้วพูดไปแล้ว ไปไปเช็คชื่อไปเช็คชื่อละขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
โหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับตลอดครับเมื่อกี้นี้แทงก่อนพี่เป็นไรครับ
เอ้ยมาแยกมาแยกแยกมานี่มานี่ของเรามานี่ก่อน
อย่าผิดทาง
เราแยกมาฝั่งซ้ายนี่ กดไม่กลับวะ
ตื่นมาสี่ห้ารอบโดนเพื่อนแทงตายตลอดเลย
มา บ้านควยบ้าน
บ้านคุย
บ้านบ้านบ้านควย
บ้านคุย
เวลาเราแบบเขาจะหมดแล้วอ่ะเราเหลือเยอะๆเปลี่ยนมีดได้ไหมหินตายพอไม้เพื่อน
ครวยอะไรครับพี่กายครวยอะไร
บ้านกูอยู่ไหนวะ
วงเสื้อแดงเลยอ่ะ
เอา เอาไปบ้านกูมีแค่นี้วะอ๋ออยู่นี่หมดเลยเอ้า อันนี้ใครเนี่ย
ไม่มึงจะยุบไหมเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลมึงใครเนี่ย
บ้านเสือว่าต้องยุบแล้วไปแยกย้ายวะ
มึงดูรวยเนาะเฟกกูว่า
ไม่ไม่ไม่พี่แม่ผมให้ตังค์ผมมาเจ็ดแสนอะ
เออ skin skin ไปแล้วห้าแสน
หาบ้านเข้าครับ
ไม่แสนนึงพี่แต่ผมเหลืออยู่ห้าแสน
สองเท้าทีนึง
ผมไม่ต้องฟาร์มเลยนะ
เออฮัลโหลครับบ้านเสือดำจะยุบแล้วนะ
เออเจอกันเจอกัน
เป็นเป็นเสือสมิงแทน
เป็นควยแทนนะเป็นบ้านควยอ่ะ
ไม่มันต้องแยกย้ายกันไปเติบโตไว้บ้านเราอ่ะ
เออเจอกันเจอกัน
อ้าวไอเจไปไหนอ่ะจะบอกไอเจกดออก
อันนี้คือระลึกไว้ในหัวใจ
ไอเจคือคนที่มีผ้าแปะแปะแปะ
สีเหลืองใช่
ไอ้เหี้ยมันมันชุบกูไปแล้วมันเมะคนไปอ่ะโคตรบ้าไอ้เหี้ย แล้วมันเอ๋ย